โอ้ย ผีอะไรงานมันจะดีขนาดนี้ คุณย่าเคยพูดเอาไว้ขนาดในน้ำยังมีปลาในป่ายังมีหมี แต่ถ้าเข้าห้องน้ำแล้วเจอผีแบบนี้ก็ให้จับหมีของผีมาสี่เลย
และก่อนที่ท่านผู้ชมจะไปรับชมคลิปกันก็อยากจะขอให้ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์และกด Subscribe และที่สำคัญกดแชร์ให้ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป คำเตือนภาพเสียงเนื้อหาต่อจากนี้อาจมีคำพูดไม่เหมาะสมเด็กคนไหนที่อายุต่ำกว่า 18 ปี หรือหมออ้อยยังไม่
หลายคนอาจจะกลัวผีสางนางไม้ไม่ใช่น้อยๆใช่ไหมและถ้าเข้าไปเจอผีแบบนี้ในห้องน้ำท่านผู้ชมจะทำยังไง โอ้โห ถ้าผีไม่งานดีขนาดนี้ผมกล้าพูดเลยผมนี่จะเปิดคนแรกเลย และก็เปิดเรื่องมาณสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง และสถานที่แห่งนี้ก็ถูกปกคลุมไปด้วยวิญญาณร้ายและภูตผีปีศาจและเนื่องจากที่สถานที่แห่งนี้มันถูกปกคลุมไปด้วยวิญญาณร้ายเลยทำให้ชายคนหนึ่งนั้นต้องมาที่นี่ และชายคนนี้ก็เป็นจอมขมังเวทและตัวเขาก็เป็นผู้ที่มีวิชาคาถาเวทมนต์และอาคม และเขาก็มาที่นี่เพื่อจัดการภูตผีวิญญาณให้สิ้นซากแล้วหลังจากที่ท่านอาจารย์คนนี้มาถึงเขาก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเขาได้ท่องคาถาและเรียกภูตผีวิญญาณร้ายออกมาทันที แล้วหลังจากนั้นไม่นานภูตผีวิญญาณร้ายก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้าของเขา และพออาจารย์ได้เห็นแบบนั้นก็โอ้โห นี่แหละเป็นแบบที่อาจารย์ชอบ ตัวของอาจารย์นั้นได้พูดออกมาทันทีเลยว่าเขาน่ะมีน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในร่างกายของเขา และเขาต้องฉีดน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไปในร่างกายของเธอเพื่อไล่วิญญาณร้ายออกไป แต่ทว่าหลังจากที่อาจารย์นั้นพูดจบภูตผีตัวนั้นมันก็ไม่รอช้ามันได้บุกโจมตีอาจารย์ทันที มันได้โยนอะไรบางอย่างนั้นใส่อาจารย์ แต่ทว่าอาจารย์ก็มีพลังที่แข็งแกร่งและไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่น้อย อาจารย์นั้นพูดออกมาทันทีเลยว่านี่แกกล้าลองดีกับฉันอย่างนั้นเหรอ แล้วจากนั้นอาจารย์ก็ควักอาโคยออกมาแล้วก็บุกเข้าจู่โจม แล้วหลังจากนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับท่านอาจารย์นี่คือแบบบุกจู่โจมแบบต่อเนื่อง และก็ฉีดน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในร่างกายของเธอ และก็ไล่ภูตผีวิญญาณร้ายออกไป และท่านอาจารย์มันก็โคตรอึดโอ้โห ฉีดต่อเนื่องแบบ3ครั้งรวดปั๊บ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 โจอาโจอาโหรังโหเรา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 อะไรก็กินเวลาไปโคตรนาน แล้วหลังจากที่อาจารย์นั้นจัดหมูกระทะไปชุดใหญ่หนึ่งชุดมันก็ทำให้ภูตผีวิญญาณร้ายนั้นไม่สามารถทนต่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้แล้วก็ตัดสินใจหนีอาจารย์ออกไปทันที แล้วหลังจากที่อาจารย์เห็นภูตผีวิญญาณร้ายหนีออกไปแบบนั้นเขาก็รู้ได้ทันทีเลยว่าวิญญาณร้ายนั้นยังจะคงอยู่ในร่าง เขาก็ตัดสินใจที่จะตามไปจัดการวิญญาณร้ายนั้นด้วยตัวเอง และตัวเขาก็ได้ใช้พลังทั้งหมดตามภูตผีวิญญาณร้ายตัวนั้นไป และจากนั้นก็ถึงเวลาที่จะโดนอีกแล้ว แค่อาจารย์เดินก็สามารถตามภูตผีวิญญาณร้ายที่วิ่งหนีออกไปทันแล้ว โอ้โห ขนาดการเดินยังทรงพลัง นั่นไงนั่นไง แค่เดินก็สามารถตามภูตผีวิญญาณร้ายได้ทันแล้ว และสุดท้ายพอจับมันได้ก็จับยกทันทีจ้า และฉากนี้ก็กินเวลาไปโคตรนานอีกแล้วจุอาโจโจโจอาปะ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 โหรังโหราโหราและก็กินเวลาไปโคตรนาน แล้วหลังจากนั้นท่านอาจารย์ก็ฉีดน้ำศักดิ์สิทธิ์เข้าไปในถังจนเต็มที่ และเพราะแบบนั้นมันเลยทำให้อาจารย์สามารถไล่ภูตผีวิญญาณร้ายนั้นออกไปได้ และเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าดูเหมือนว่าเธอน่ะจะชอบเรื่องนี้เหมือนกันนะ แล้วจากนั้นเขาก็เดินจากไป และสุดท้ายหนังก็ตัดจบทันทีเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยท่านผู้ชมทุกคนถ้าเจอผีแบบนี้และท่านผู้ชมจะทำเหมือนท่านอาจารย์คนนี้หรือเปล่า งั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันหน้า และใครที่ไม่อยากจะพลาดหนัง AV งานดีๆ แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม